สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะจ๊ะ พี่นัทไปข้างนอกมา เป็นไงพี่ หมาหนูวิ่งอ้อมบ้านเลยเต้ ฮะ ดูสภาพ ดูสภาพ เอฟ ซี ดูสภาพ พี่โถ แม่ เอ่อ เอฟ ซี ฮะ เอ่อ พี่ก็บอกว่า วิ่งรอบบ้าน ว่าจะจับกันได้ หนูไม่อยู่บ้าน สภาพเป็นอย่างนี้ เพิ่งจับมัดเมื่อกี้ คุณไปไหนมา คุณไม่ต้องมาหวัดดี โอ้โห ไม่ต้องมาเลีย นี่ขาคุณตี คุณไปไหนมาจมูก โอ้ย หมดเวรกรรมของค่อยจริงๆ เอฟ ซี เอ้ย แม่ก็ โอ้ย นี่เพิ่งจับ นี่ ตูดก็มีแต่ขี้ดิน โอ้ย ค่อยจะจับเจ้าอาบน้ำ เดี๋ยวก่อน โอ้ย ไปเล่นไหนมา ฮะ วิ่งรอบบ้านเลยพี่ ฮะ ดีใจหลายเลยจิมันอะ <laughs> ฮะ มันวิ่งรอบบ้านเลยจิ <laughs> โอ้ย นี่ ตอนนี้ทำไอ้นี่เลยเด้อ เอฟ ซี เด้อ นี่ แผ่นพื้น แผ่นพื้นเรามาแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูเด้อ เดี๋ยว นี่ นี่ นี่กำลังทำงานอยู่ วันนี้เราก็จะออกระเบียงได้แล้ว
พูดดีพูดพูดพูด
เก็บเอามาผสมกันแน่ เอฟ ซี เด้อ นะคะ พี่เอามาจากบ้านนู้นทั้งหมดเลยนะ แล้วก็มาเก็บเก็บแล้วเราก็มาปูปู ทางนู้นก็มี ทางนู้นก็มีอีกนะแผ่นน่ะลุง
นี่อยู่มันบาง
ไม่ ไอ้ที่
เอ้า
ตู้ ตู้มันรองอยู่
วัดวัดมาบัดวัดนี้ก่อนก็ได้
เรียบเยี่ย
เอาไป
นี่
มันจะกินเท่าไรกันค่อยๆตัดค่อยๆ
ยับออกไปทางสวัสดิ์ได้
ไอ้ที่มีตู้อยู่น่ะนะ
ออกไปทางกลางเลย
เดี๋ยว
ทางนี้มันได้อยู่เลย
เอาริมมันก่อน
อ่ะ เดี๋ยวพี่นัทจะไปดูซิที่วาง ตู้น่าจะใช้ได้อยู่นะ
เอามันได้ก็ได้มันก็
เอฟ ซี มีสองแผ่น
นะ
โอ้ทั้งผีได้เข้าทั้งผี
เออ
อืม
เออเมตรสิบแปด
ทางนั้นได้
เข้าเยอะบาก
เออ
อืม
วัดมาสิบแปด
ปูแล้ว
วัดทางที่
เห็นไหมรู้ทัดรู้
พูดไหม
นี่
ตัดตัด
พี่นัทไปซื้อนี่มา
แล้วก็มาเอาทั้งนี้ถ้ามันได้จังซี่ก็เอากระเทียม
ใน เอฟซีแผ่นละร้อย นะคะ
เที่ยวเดียวไปจังซี่เลย
ร้อยกว่าบาทเข้ามาส่งเมื่อกี้นี้ นะคะ นี่ จะมาใส่ตรงนี้นะคะ เอฟ ซี
เออ
ไม่ให้ฝนสาด
มันสิอยู่ช่วงนั้นล่ะ
นี่ เป็นไง เรียบร้อยนะคะ เอฟ ซี
มันนั่นก็เล็ก
ฉาบในฉาบนอก ให้พร้อมนะ นี่
พูดไปยังไม่อะไรแบบ
ตึงเป๊ะนะคะ เอฟ ซี โอ้โห ทำงานรวดเร็วและทันใจมาก เดี๋ยวพี่นาจะไปปีนให้ดู เดี๋ยวหาที่ปีนก่อน อึ๊บ อึ๊บ อ่า
มันออกเล็กน้อยก็เข้าไปรถนั่นกินเข้าไปอีกก็ได้
นี่ นี่ตอนนี้กำลังปูพื้นอยู่
ยาอีกก็ได้
อ่ะอย่าเพิ่งเปิดมาเด้อ
เห็นบ่ใบมัน
ขอบคุณครับ อุตส่าห์ยกน้ำให้ด้วย
คนมาถึงเลย
เดี๋ยวขอปิดเสียงก่อน ยัง เสร็จแล้ว ค่อยๆปู ปูยากกว่าปูพื้นไม้อีกเนาะพี่เนาะ
ไป
ดัน
ไปไป
ไปไป <laughs> ไหวปะไปไปเออระวังมือเด้อ
เอาเลยจับมาเลย
อ่าระเบียงเรามาแล้ว
ยันยัน
เอฟ ซี
Come on.
อืม เอ๊บ นี่วิธีการปูพื้น
เห็นว่า มาบ่ผู้ใด
เอาดีๆเด้อเอาดีๆเด้อเอาดีๆเด้อ
นี่เออย่างมาย่างข้างนั้น
มามา
พี่ระวังสายไฟข้างๆ
แต่ว่าแต่ว่า
มามา
เดี๋ยวเดี๋ยวระวังสายไฟ
มาบอกข้างนั้น
ยาว
เออวางไว้ก่อน จับดีๆเด้อ
เอา
เอา
เนี่ยเอาขึ้นไปไกลใช่ป่ะเนี่ย
ไม่ตั้งหลักเนาะ
ไปตั้งหลัก <laughs> ญาติตกเหมือนกันเด้บอกสิเมียก็ยังไม่มี <laughs> เฮ้ว่าหัวเราะ
ไป
ไป
ยามไหนวะบ่รู้จักฮอด
เนี่ย
ไปไป
มาอีก
โอ้ เรียบร้อยแผ่นพื้น ระเบียงบ้านแผ่นแรกเสร็จแล้ว เดี๋ยวอีกสักพักจะกลับมาให้ดูใหม่เด้อว่าเต็มๆแล้วเป็นยังไงเด้อ เอฟ ซี เด้อ แต่ตอนนี้
นี่ครับอีก
เขียวสวัสดีครับเพราะว่าพี่นัทก็อยู่สูงเหมือนกัน นี่
มันหากันเตือนสู้ไป
ยืนอยู่บนโต๊ะเหมือนกัน คอยกระยานเหมือนกันเด้ เอฟ ซี เด้อ
เออ
คอยกระยานตก <laughs> คอยอุตส่าห์ปีน
ไปไป
ขึ้นขึ้นขึ้น
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเด้อเจอกันใหม่ที่หน้าบ๊ายบาย
ตายวะ